สวัสดีอาจารย์แสงแขกค่ะ วันนี้หนูก็จะมาทำชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำส่วนผสมส่วนที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ มาเตรียมไว้ค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งนะคะนำส่วนของของแห้งก็คือมีแป้งเค้กและผงฟูนำสองอย่างนี้ที่เป็นของแห้งมาร่อนก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เราร่อนแป้งและผงฟูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะนำส่วนของของเหลวทั้งหมดนะคะ มาเทใส่อ่างผสมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ค่อยๆนำส่วนของของเหลวนะคะ แบ่งใส่ลงไปในส่วนของของแห้งค่ะ ประมาณสามครั้งค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ มีเนื้อลักษณะเหลวนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่สองนะคะ ก็มีจะมีไข่ขาว มีน้ำตาลทราย มี cream of tartar ค่ะ เราจะเอา
อย่างแรกให้เรานำไข่ขาวใส่ลงไปในอ่างผสมก่อนค่ะ
น้ำตาลทรายใส่ลงไปค่ะ ตามด้วย cream of tartar ค่ะ ส่วนน้ำตาลทรายนะคะ เราจะแบ่งใส่ประมาณสามครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากเราตีส่วนที่สองนะคะ มีลักษณะตั้งเป็นยอดแข็งแล้วนะคะ เราจะนำส่วนแรกนะคะ ส่วนผสมที่หนึ่งนะคะ ของเนื้อเค้กมาผสมรวมรวมให้เข้ากันค่ะ
ค่ะเรียนอาจารย์ด้วยนะคะ หนูได้มีการเติมสีผสมอาหารสีเขียวลงไปค่ะ เนื่องจากหนูคั้นน้ำใบเตย สีไม่เข้มข้นพอค่ะ น้ำใบเตยมีลักษณะไม่เข้มข้นมากพอค่ะ ก็เลยไม่ออกสีเขียวเลย รอบแรกจะออกเป็นสีเหลืองเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเรานำส่วนผสมที่หนึ่งกับส่วนผสมที่สองนำมาผสมกันนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำมาใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะ เราจะมีลักษณะแบบสี่เหลี่ยมและลักษณะกลมนะคะ
ค่ะ เราจะตักเนื้อชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ หรือว่าครึ่งหนึ่งของถ้วยฟอยล์ค่ะ
ค่ะหลังจากเรานำเนื้อเค้กนะคะ ใส่ถ้วยฟอยล์ครบหมดแล้วนะคะ ได้จำนวน สามสิบเอ็ด ชิ้นค่ะ สามสิบเอ็ด ถ้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะนำเข้าไปอบค่ะ เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ หรือว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือว่าจนกว่าเนื้อชิฟฟ่อนของเราจะสุกค่ะ ค่ะก่อนอบนะคะ เราจะนำกระดาษไขนะคะ มาวางบน เนื้อเค้กของเราก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าเค้กไหม้หรือแข็งกระด้างหรือสุกก่อนนะคะ วางไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ แล้วเราค่อยนำออกแล้วอบต่อให้ครบเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำมาทำส่วนของซอสมะพร้าวกันนะคะ อย่างแรกนะคะ ใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ อย่างสองนะคะ เป็นน้ำตาลทรายค่ะ อย่างที่สามนะคะ เป็นเกลือค่ะ อย่างที่สี่นะคะ เป็นนมข้นจืดค่ะ อย่างที่ห้านะคะ เป็นน้ำกะทิค่ะ อย่างที่หกนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ ค่ะ เราจะนำไปกวนให้มีลักษณะข้นก่อนนะคะ พอมีลักษณะข้นนะคะ เราจึงใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกวนให้ข้นกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำวิปครีมนะคะ มาตีให้ตั้งยอดค่ะ เพื่อนำไปตกแต่งหน้านะคะ หลังจากเราได้เนื้อเค้กที่อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักให้เย็นแล้วนะคะ เราจะนำมาใส่ซอสมะพร้าวแล้วก็นำมาตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมที่ตีตั้งยอดแล้วนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เริ่มแรกนะคะเรา นี่นะคะ แล้วก็ เราจะบีบวิปปิ้งครีมนะคะ เป็นรอบนะคะ นำวิปปิ้งครีมมาบีบให้รอบเลยนะคะ หลังจากเรานำวิปปิ้งครีมมาบีบอย่างนี้นะคะ แล้วให้เรานำซอสมะพร้าวนะคะ มาใส่ตรงบริเวณตรงกลางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ใบเตยนะคะนำมาตกแต่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเสร็จแล้วนะคะ เออเราก็จะทำแบบนี้จนครบทั้งหมดค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชิฟฟ่อนเค้กใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่รับประทานก็แช่แช่ไว้ในตู้เย็นได้นะคะ ค่ะ หนูก็ขอจบการทำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ